สูตรเปกก้าปาหินค้างคาวทำสามดาวบ้านสิบได้ทุกหลัง วิธีการเข้าก็ไม่ยากให้หามุมเข้าว่าจะเข้าด้านไหนโดยเราจะต้องดูไปที่ป้อมที่โจมตีแบบกระจายได้ก็จะมีป้อมพ่อมดป้อมลาวาห้าเส้นนะครับโอเคการเข้านะครับแก้วจะเข้าทางด้านบนก็จะเจาะเข้าไปนะครับโดยทำการเข้าไปที่ป้อมพ่อมดด้านซ้ายด้านขวาที่ควีน ก็จะเข้านะครับปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านซ้าย แก้วปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านซ้ายด้านขวานะครับแล้วก็จะตัดทางซ้ายขวาก่อนเลยจากนั้นนะครับเราจะเข้าให้ปล่อยเปกาลงไปสามตัวปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับปล่อยคิงลงไปปล่อยควีนบอลลูน นางฟ้าลงไปและปล่อยปลายหินลงไปนะครับใช้ระเบิดลงไป แล้วก็จะเข้าไปกัน จังหวะนี้ก็คอยหาทำจังหวะที่จะใช้ยาบ้าลงไปเลยนะครับส่วนยาแช่นะครับแก้วเป็นไปได้เนี่ยแก้วจะไม่ใช้เลยนะครับเพราะว่าแก้วจะเก็บไว้แช่ป้อม พ่อมดนั่นเองแต่ถ้าป้อมพ่อมดเหลือไม่เยอะนะครับก็สามารถที่จะแช่ไปได้ โอเคทางเราเข้าไปกันนะครับก็จะไปด้านใน โอเค ควีนจะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีได้นะครับ เปก้าปาหินเข้าไปแล้วนะครับจากนั้น มันจะเหลือเป็นตัว L นะครับเราจะเข้าก็อาจจะเข้าจากป้อมพ่อมดก่อนก็ได้นะครับแต่แก้วมองว่าแก้วจะเข้าทางด้านซ้ายนะครับก็ปล่อยค้างคาวครับลงไปด้านซ้าย แล้วก็จะไหลมาด้านล่างไปด้านขวานั่นเอง ซึ่งป้อมพ่อมดครับควีนก็จะโจมตีได้อยู่แล้วนั่นเองถ้าหากว่าป้อมพ่อมดไม่พังลงไปนะครับเราจะต้องแช่จะต้องแช่ไปที่ป้อมพ่อมดครับห่างเจ็ดช่องครับก็ปล่อยยาแช่ลงไปได้เลย ประมาณนี้นะครับก็ปล่อยยาแช่ลงไปได้เลยเพื่อที่จะไม่ให้ค้างคาวตายลงไปนั่นเอง โอเค เราก็โจมตีบ้านสิบได้สามดาวนะครับนี่คือสูตรที่แก้วชอบมากที่สุดตอนนี้เลยนะครับเป็นสูตรเปก้าปาหินค้างคาวใช้ทำสามดาวบ้านสิบได้ทุกหลังเลย โอเคก็จะเข้าไปด้านล่างนั่นเองและค้างคาวก็จะเคลื่อนที่ไปนะครับถือว่าง่ายไหม ก็ง่ายเนาะ โอเค เราจะไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะโจมตีไปที่ที่ขุดเจาะทรัพยากรครับไม่ว่าจะเป็นที่ขุดเจาะน้ำดำที่ขุดเจาะน้ำม่วงก็จะพังลงไปค้างคาวเนี่ยโจมตีไวอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ได้สามดาว มาชมบ้านที่ตั้งลาวาห้าเส้นกันบ้างครับก็นี่เลยมาถึงก็ดูเลยนะครับว่าป้อมโจมตีแบบกระจายนะครับอยู่ตรงไหนบ้างก็จะมีป้อมพ่อมดอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มีลาวาห้าเส้นอยู่ด้านขวานะครับการเข้าไม่ยากเลยเราจะเข้าที่ทางฝั่งของลาวาห้าเส้นก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นป้อมสำคัญที่เราจะต้องพังลงไป แก้วจะเข้าด้านขวาครับก็ปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านขวาบน แล้วก็ด้านล่างเลยนะครับจากนั้นเราจะรอก่อนครับให้มังกรน้อยเนี่ยตัดทางก่อนเลย แล้วเราจะเจาะเข้าไปกันครับโดยเราจะต้องเล็งครับว่าเราจะปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกเนี่ยลงไปตรงไหนนะครับเพื่อที่จะโดนป้อมลาวาห้าเส้นนะครับโอเคเราปล่อยเปก้าลงไปสามตัวปล่อยปลาหินลงไป ปล่อยคิงควีนลงไปนะครับปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปปล่อยบอลลูนเช็คกับดักลูกโป่งสีดำปล่อยนางฟ้าลงไปแล้วก็จะเข้าไปนะครับจะเห็นว่าเครื่องยิงเดอะล็อกของแก้วนะครับจะยิงซุงครับไปโดนกับป้อม ลาวานั่นเอง แล้วก็ทางเราจะเข้าไปนะครับเราจะทำการใช้ ยาบ้าลงไปเลยเพื่อที่จะให้เปก้าคิงปาหินเข้าไปนะครับแก้วก็จะเข้าไปจะเห็นว่าซุงสามารถที่จะไปโดนกับป้อมลาวาป้อมที่สองได้ด้วยถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยจากนั้นครับเราจะเข้าไปกัน ก็จะโจมตีเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าควีนจะอยู่ด้านซ้ายนะครับปาหินโจมตีเข้าไป แล้วควีนจะไปด้านบนครับคิงอยู่ด้านบนเราสามารถที่จะใช้ skill มาเลคูดาได้เลยนะครับแล้วก็จะเข้าไป ก็สามารถที่จะโจมตีได้อย่างสบายใจเลยจากนั้นนะครับควีนลงไปก็จะลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็จะทำการใช้ skill หายตัวของควีน ควีนก็จะไปด้านบนครับแล้วก็จะโจมตีป้อมพ่อมดที่อยู่ด้านบนนั่นเอง โอเคเราปล่อยค้างคาวลงไปนะครับให้ปล่อยไปที่ป้อมพ่อมดก่อนนะก็กดแช่ไปนะครับแล้วปล่อยค้างคาวลงไป แล้วก็จะโจมตีป้อมพ่อมดได้นั่นเอง โอเคเราก็จะได้สามดาวอย่างง่ายๆเลยนะครับที่เรานำมาฝากกัน โอเคแล้วระเบิดด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงแก้วมาเผื่อไว้นะครับเผื่อไว้ใช้ โอเคเราก็จะเป็นการโจมตีบ้านสิบง่ายๆเลยนะครับที่แก้ว คิดว่ามันเจ๋งมากๆเลยยังไงชมลองเล่นดูครับแล้วก็เอาไปใช้ทำสามดาวกันได้เลย ไม้สุดท้ายแก้วขอพาคุณชมมาชมการโจมตีบ้านสิบเอ็ดครับแก้วเห็นว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงที่ไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับมันมีกำแพงหลายๆชั้นนะครับทำให้เราสามารถที่จะบังคับให้เปก้าปาหินคิงควีนเข้าไปด้านในได้ง่ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าแก้วจะเก็บสามดาวบ้านสิบเอ็ดได้หรือไม่นะครับโดยเราจะปล่อยมังกรน้อยลงไปด้านซ้ายนะครับด้านขวาโอเคจะเข้าไปกันครับแล้วก็เราจะปล่อยเปก้าเข้าไป ก็รอให้มังกรน้อยนะครับตัดทางก่อนเลย ตัดทางได้ไหมไม่ได้นะครับฉะนั้นเราจะปล่อยเปก้าลงไปนะครับปล่อยเปก้าลงไปคิงควีนเครื่องยิงเดอะล็อกปาหินลงไปนะครับแล้วก็ใช้ บอลลูน นางฟ้าครับระเบิดลงไปโอเคทุกอย่างจะเข้าไปกันนะครับคือเราจะยัดเข้าไปเลยนะครับเพื่อที่จะเข้าไปด้านใน แล้วก็จะไปด้านในสุดเลยนะครับเราจะปล่อยยาบ้าลงไป ยาแช่แก้วอาจจะใช้นะครับแต่ว่าถ้าเจอบ้านสิบเอ็ดเนี่ยแก้วไม่แนะนำให้ใช้ยาแช่นะครับเพราะเราควรที่จะเก็บไว้ใช้กับอาวุธสำคัญครับแต่แก้วขอแช่ละกันแก้วแช่ไปที่คิงควีนแล้วก็ป้อมลาวาด้านขวาครับโอเคควีนเข้าไปครับแล้วก็โจมตีด้านในได้ แล้วก็จะเข้าไปกันครับโดยป้อม X-Bow เหลือเยอะมากๆเลยแก้วขอใช้ค้างคาวนะครับลงไปด้านด้านล่างเลยนะครับที่ป้อม X-Bow ก็ปล่อยลงไปนะครับที่ป้อม X-Bow แล้วป้อมพ่อมดครับเหลือเพียงแค่ป้อมเดียวเราสามารถที่จะแช่ไปที่ป้อม X-Bow ได้เลยนะครับเพราะมันโจมตีรัวไวนะครับเราก็จะได้โจมตีได้เลย และแก้วคิดว่าแก้วควรใช้ skill หายตัวของ queen ครับเพื่อที่จะโจมตีกับป้อมพ่อมดให้ได้นั่นเองและตอนนี้นะครับป้อมที่โจมตีแบบกระจายก็พังลงไปหมดแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บสามดาวบ้านสิบเอ็ดได้นั่นเองเราแช่ลงไปนะครับที่ป้อมด้านล่างเลยพยายามครับแช่ให้คุ้มนะครับแช่ให้ได้หลายๆป้อมครับฝึกเนี้ยฝึกก็ทุกครั้งเลยนะครับถ้าแช่ดูด้านข้างครับมีป้อมธนูอยู่ไหมมีป้อม X-Bow อยู่ไหมนะครับก็สามารถที่จะแช่ให้โดนได้นั่นเอง โอเคค้างคาวของเรานะครับก็จะเหลือไปนะแต่ว่าด้านบนครับ เหลือเป็นป้อมธนูครับที่ยังไม่พังลงไป โอเคควีนจะตายลงไปนะครับแล้วเรา ไม่ได้สามดาวนะครับแต่ว่าเราสามารถที่จะโจมตีได้ค่อนข้างดีเลยนะครับได้มาสองดาว หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะประมาณนี้เลยแก้วไม่แก้ละกันเพราะแก้วจะให้ดูนะครับว่าถ้าเราเป็นบ้านสิบนะครับเจอบ้านสิบเอ็ดและตีด้วยสูตรนี้นะครับมันจะได้ประมาณไหน อันสูตรนี้เนี่ยถ้าเราลงดีกว่านี้นะครับถ้าเราสามารถที่จะเก็บยาแช่ไว้ได้ดีกว่านี้เราก็อาจจะได้สามดาวนะครับยังไงก็อยากให้ผู้ชมไปฝึกซ้อมกันดูนะครับมันสามารถที่จะเอาไปตีบ้านสิบได้ทุกหลังเลยสามดาวเนี่ยทำได้ทุกหลังเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบ้านสิบเอ็ดก็แล้วแต่นะครับว่าบ้านสิบเอ็ดที่เจอเป็นบ้านที่โหดไหมเป็นบ้านที่แข็งหรือเปล่านะครับถ้าเป็นบ้านโหดบ้านตันก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันแต่ถ้าเป็นบ้านสิบเอ็ดที่ยังไม่โหดเท่าไหร่เราก็มีลุ้นที่จะได้สามดาวนะครับอย่างเช่นบ้านหลังนี้เราก็มีลุ้นเหมือนกันเหลืออาวุธอันเดียวเองครับเป็นป้อมธนูด้านขวามือก็มาฝากกันครับกับการโจมตีโดยการใช้สูตรเปก้าปาหินค้างคาว ท่านผู้ชมชอบสามารถที่จะสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับและเดี๋ยวแก้วจะขึ้นคลิปแนะนำไว้นะครับสามารถที่จะกดเข้าไปรับชมได้เลยแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ